สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot นะคะ คลิปนี้ตรงกับวันอังคารวันที่ 15 นะคะ เดือนเมษายน พศ 2568 หมอมิณจะมา random นะคะ ข้อความจากคนที่ห่างหายกันไปนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งห่างหาย บางคนอาจจะหายนานแล้วนะเขาอยากบอกอะไรคุณ อยากสื่อสารอะไรกับคุณมากที่สุด ณ เวลานี้นะคะทุกคนดวงที่หมอมิณจะ random นะคะ ดูได้ทุกเพศ คุณไปแทนเพศเอาเองนะคะ ดูได้ทุกราศีเลย เพราะว่ามันเป็นดวงสุ่ม แต่อย่าเอาการดูดวงทั่วๆไปนี้นะคะ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัว ไปยึดมั่น ไปตัดสินใจว่าเป็นของคุณทุกอย่าง ดูเป็นแค่แนวทาง ดูเป็น guideline นะคะ จะดีที่สุดนะคะ ตรงนี้นะ หมอมิณอยากให้คุณทำจิตใจให้สงบแล้วอธิษฐานถึงคนคนนั้นนะคะมาดูกันบ้างว่าเขาเป็นอย่างไร เขาทำอะไรอยู่นะคะ ตรงนี้ The Strength นะคะ บางคนอาจจะดิวหรือคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องปัญหาความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น ความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ แต่แน่นอนหลับใบนี้ขึ้นมานะคะ ตรงนี้คนคนนี้ต้องการความรักจากคุณ ต้องการความอบอุ่นจากคุณ ต้องการอ้อมกอดจากคุณก็ได้ คิดถึงคุณ แต่ถ้าเป็นตัวคุณแม่หมอว่าคุณอยู่ได้นะคะ บางท่านเนี่ยไม่ได้ขาดกันซะทีเดียวนะคะ เนี่ยเลข8บนหัวเนี่ยคือวนๆไปๆกลับๆสำหรับบางท่านนะคะ ตรงนี้มาดูใบต่อมานะคะ 8ไม้เท้านะคะ ทุกคน ตรงนี้8ไม้เท้าคือการสื่อสาร อันนี้ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู8ไม้เท้านี่ถ้าที่ผ่านมาแน่นอนถ้าเป็นตัวคุณ ถ้าคุณบอกหมอมิณว่าหมอเราทำแล้วนะ เราทักไปก่อน เราตื้อ เรายื้อ หรือเรา action ตลอด ถ้าเขาเงียบไปเราก็เป็นฝ่าย action แต่ตอนนี้เราก็คงรักตัวเองมากขึ้นอยู่กับตัวเอง แต่ถ้าเป็นฝั่งเขาหมอมิณว่าเขาวางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณอยู่ แต่อาจจะเป็นเพราะงานหน้าที่การงานหรืออะไรบางสิ่งที่เขาต้องทำ8ไม้เท้านี่เยอะนะคะทำหลายอย่างก็ได้ ดูใบต่อมานะคะสำหรับบางคนทำหลายอย่าง The Fool นะคะ คนคนนี้เป็นอย่างไรบ้าง มันจะหลุดแล้วนะ แต่ยังไม่หลุดจากกัน The Fool คนคนนี้หนึ่งนะคะ ตรงนี้ ช่วงนี้เขาเป็นอย่างไรหมอมิณว่าหนึ่งถ้าเขาไม่ได้ทำอาชีพฟรีแลนซ์นะคะ ตรงนี้บางคนงานเยอะ บางคนไม่มีอะไรทำล่องลอย หรือความรักนี้ที่ผ่านมา มันเหมือนห่วงช่วงเวลาที่ห่างหรือนิ่งหรือเฟดตัวจากกันมา แต่มันไม่ได้ขาดจากกันนะคะ เขาคิดถึงคุณอยู่ เขาอาจจะไป นะอยู่ในมุมของเขาไปใช้ชีวิตของเขาก็ได้ค่ะทุกคน The Fool ตรงนี้แต่ถ้าเขาต้องการเป็นอิสระ ทำอะไรตามใจตัวเองแม่หมอว่าคุณปล่อยเขาแล้วล่ะใบนี้ขึ้นมานะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรตัวเขาแน่นอนล่ะค่ะสภาวะเขาทั้งอึดอัดกดดันเรื่องคุณคิดอะไรเรื่องของเขาด้วยมีอะไรเยอะแยะมากมายปกติแปดดาบมีดาบพุ่งเข้ามาหลายทิศ นะตรงนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ ที่ผ่านมา เขามัดตาตัวเองแต่คุณอยู่ใกล้ๆคุณอยู่ข้างๆอยู่ใกล้ๆคอยแนะนำให้คำปรึกษาได้พูดได้คุยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่ช่วงนี้แม่หมอว่าไม่มีคุณ เขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงอ้อมกอดคิดถึงความรักที่อบอุ่นนะคะตรงนี้ สิ่งใดที่มันเป็นปัญหาแม่หมอว่าตอนนี้เขาอยากมีคุณอยู่ข้างกายแม่หมอว่าเขาน่าจะมีปัญหานะคะตรงนี้ชีวิตที่ทำอะไรอิสระเกินไป ไม่มีขอบเขตบางทีมันก็นะคะทุกคนมันไร้จุดมุ่งหมายอะเนาะตรงนี้นะคะแม่หมอว่าตอนนี้ตัวเขาก็คงจะเรื่อยๆเปื่อยๆแต่น่าจะมีปัญหาตอนนี้คิดถึงคุณ King of Swords นะคะคนนี้ คุณเคยคุยกับใครแล้วเขาไม่เคยยอมรับผิดไหมคะที่ผ่านมาหมายถึงอาจจะเรื่องเมื่อวานนี้5วันที่แล้วเดือนที่แล้วปีที่แล้วได้หมดนะคะถ้าเป็นปีที่แล้วหรือหลายปีที่แล้ว มันอาจจะนานไปนะคะ คุณน่าจะ move ได้แล้วแต่เขาน่าจะเพิ่งตื่นก็ได้นะคะตื่นรู้ช้าหรือมีปัญหาเพิ่งได้มานึกถึงคุณ บางคนเหมือน ปากแข็งนะทุกคนแต่ใจไม่ได้แข็งหรอก นะคิงถือดาบในปากแข็งแต่ใจอ่อน แต่แน่นอนละอะไรที่พูดตรงพูดแรงพูดไม่เคยถนอมความรู้สึกคุณ ตอนนี้ดาบเขาไม่ถือแล้วนะเขาปักลงมงกุฎแล้วนะคะตรงนี้น่าจะ ใส่เสื้อสีขาวคือลดดีกรีลดความแรงลดอีโก้นะคะตรงนี้ได้ด้วยเพราะว่ามีปัญหาอึดอัดอยากพูดอยากคุยกับคุณแต่ปากเขาแข็งอะนะ อัศวินเหรียญนะคะบางคนความรักอยู่ไกลกันด้วยไหม คนละจังหวัดคนละอำเภอคนละรัฐคนละประเทศ แต่ถ้าอยู่ใกล้มันมีปัญหามันก็เหมือนไกลนะคะไม่ได้คุยกันบางคนเนี่ยขับรถสวนทางกันอยู่เลย ตรงนี้ได้ด้วย เขายังถือคุณไว้ นะมองเฝ้ามองยังคงนึกถึงคิดถึงแต่ไม่ทำอะไร เพราะว่าหนึ่งบางคนอาจจะเป็นคนที่ชอบเอาชนะกันไหมไม่ได้หมายถึงคำพูดอย่างเดียวนะคะ ความเอาชนะหมายถึงสงครามเย็นที่นิ่งๆเงียบๆปากแข็งนะคะทุกคนตรงนี้แต่ที่เขาถ้าเขาเคยพูดเคยอะไรกับเราแม่หมอว่าแน่นอนล่ะค่ะเขาคงไม่กล้าด้วยเพราะเคยพูดอะไรกับคุณไว้แรงด้วย สีดาบสภาวะที่นิ่งเงียบ เป็นช่วงที่เขาไม่สบายด้วยหรือเปล่าช่วงที่หยุดนิ่งอะไรหลายสิ่งหลายอย่างก็ได้หรือเขากำลังมองเป้าหมาย มองเป้าหมายตัวเองก็ได้นะคะตัวนี้ใช้ชีวิตเหมือนเขาล่องลอยไปวันๆไม่มีหลักไม่เหมือนอยู่กับคุณไม่เหมือนตอนที่มีคุณ เมื่อก่อนเห็นไหมคะ มีคุณคอยเคียงข้างคอยดูแลคอยใส่ใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดก็ได้นะคะที่คอย เอาใจใส่เขา ที่ผ่านมาน่าจะมีเรื่องบาดหมางกันความไม่เข้าใจ หรือเขาเคยทำอะไรลับหลังคุณ นะคะตรงนี้แอบแชทแอบคุยหรือทำอะไรที่มันเป็นประเด็นมีความลับกับเราคือทำให้เราเสียใจนะคะ แน่นอนระดาบมันทิ้งไว้2ดาบเนี่ย ความลับไม่มีในโลกใบนี้คุณน่าจะไปรู้แล้วที่ผ่านมานะคะ ตรงนี้ความไม่ซื่อสัตย์ของเขา มันเป็นความไม่ซื่อสัตย์ของเขาด้วย ชีวิตตอนนี้ของเขาก็ไม่ได้โอเคนะทุกคนเลื่อนลอยไปวันๆอึดอัดมีปัญหากดดัน นะตัวเขาเคยพูด อาจจะเคยมั่นใจในตัวเองว่าเคยตัดสินใจถูก ทั้งที่คำพูดก็ไม่เคยขอโทษเราตอนนี้ดาบก็ปักลงตรงนี้แล้วอยากคุยกับคุณมากๆนะได้แต่อึดอัดกดดันก็ได้ เขาคิดอะไรกับคุณเขารักคุณเขาคิดถึงคุณณบัดนี้แม่มองว่าเขาคิดถึงคุณอยู่นะ การคืนดี การโอบกอดความรักด้วยความรัก นะ ความใส่ใจ ตรงนี้นะคะเมื่อก่อนถ้าคุณเคยติดต่อสื่อสารเคย take action คุณเงียบไปตอนนี้แม่มองว่าคนคนนี้อาจจะกำลังคิดว่า เขากำลังระแวงคุณก็ได้นะคะแต่เขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงความรักที่มั่นคง แต่ถ้าคนนี้เหมือนคนที่ ใจหนึ่งอ่ะอยากได้ความรักที่มั่นคงกับคุณอีกใจหนึ่งก็ต้องการเป็นอิสระทำอะไรตามใจตัวเองไปเรื่อยๆเปื่อยๆตามภาษาเขา คนนี้เหมือนคนที่สับสนก็ได้ค่ะทุกคนแต่ตอนนี้แม่หมอเขาโหยหาความรักจากคุณ คิดถึงความรักความอบอุ่นความเติมเต็มคุณทั้งคู่อาจจะผูกพันกันมาบางท่านคบกันมานานผูกพันกันมานานเคยอยู่บ้านหลังเดียวกันเคยดูแลใส่ใจ นะคะตรงนี้บางคนเคย support ด้วยนะคะตรงนี้นะเรื่องเงินทองหรือแม้แต่ support จิตใจก็คือ support เขาคิดถึงคุณนะคะ บางท่านเป็นสถานะครอบครัว แต่เนื่องด้วยที่เขาทำอะไรตามใจตัวเองทำอะไรไม่คิดแถมปากแข็งปากร้ายใส่เราไปลุ่มหลงบางอย่างทำอะไรที่ไม่ดีกับเราทำให้เราเสียใจตอนนี้อยากกลับเข้ามาอยากได้โอกาสคุณ ได้แต่อึดอัดอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะแต่ แน่นอนล่ะค่ะปากแข็งอะนะ แน่นอนคนอีโก้ปากแข็งตอนนี้กำลัง นะคะกำลังทุกข์ใจอย่างหนัก อึดอัดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ แต่ได้แต่เก็บไว้เก็บความรู้สึก อัศวินดาบค่ะทุกคนที่ผ่านมาเขาทำร้ายจิตใจคุณไม่ว่าจะเรื่องคำพูดไม่ว่าจะการกระทำ นะคะ ตรงนี้ไม่เคยยอมลงให้เราเลยเขาก็คงรู้ตัวนะคะ10ดาบความรักความสัมพันธ์หรือบางท่านเป็นเรื่องอารมณ์นะทุกคน ต่างคนต่างไม่ยอมลงให้กันเอาชนะกันที่สุดก็คือความเหนื่อยแต่ที่จริงพวกเรายังคิดถึงกันนะคะ คุณทั้งคู่อาจจะยังคิดถึงกันหรือที่ผ่านมาเขารู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจทำให้คุณเจ็บปวด ทำร้ายจิตใจคุณมากๆ10ดาบมันเต็มแม็กซ์แล้วนะคะ ตรงนี้หรือตอนนี้แม่หมอว่าเขาไม่สบายด้วย มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะ อะไรต่างๆมากมาย ชีวิตของเขาไม่เป็นไปตามที่เขาวางแผนไว้นะคะตอนนี้มันพังหมดเลยเขากำลังโดนแทงข้างหลังเสียใจ โดนหลอกลวงโกหก นะคะ มาดูเขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ บางคนเป็นเรื่องความขัดแย้ง เขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่งนะ ทำงานเยอะ ดูแลตัวเองได้ดี ถือไม้เท้าเนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณไปแทนเพศตัวเองนะ คุณขยันนะ คุณเป็นคนมุ่งมั่น ตั้งใจ แต่แน่นอนในมุมหวานคุณก็มีนะคะ ถือดอกทานตะวันมุมหวานคุณก็มีอบอุ่น ถ้าผู้หญิงเนี่ยก็เก่งไม่แพ้ผู้ชาย ดูแลตัวเองได้ดี สวย หุ่นนักกีฬา นะ ถือดอกทานตะวันก็คือความอ่อนโยน เอาใจใส่ของคุณเต็มที่ นะ ตรงนี้ บางท่านนะ มีแมวด้วยนะ อาจจะฝากแมวไว้กับคุณไหม 10ไม้เท้านะคะ ที่ผ่านมาคุณแบกอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง หรือเขาก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณหนักเหนื่อยใจ แต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาถือไว้ แม่หมอว่าเขาวางหมดแล้ว เขาถือคุณไว้อย่างเหนียวแน่นคนเดียว อะไรก็ตามไม่สำคัญแล้ว คุณสำคัญมากๆเลยตอนนี้ นะ ตอนนี้มาสำคัญมากๆ สำคัญ นะคะ เพราะว่าหนึ่ง หมอมินอยากจะพูดอย่างนี้ว่านะคะ บางคนเนี่ยตอนอยู่ไม่รู้ค่า แต่พอมันเหมือนห่างกันไป หรือบางท่านเดทออกมาแล้วคือจบแล้ว บางคนนานแล้วด้วย พระอาทิตย์เพิ่งเกิด เห็นไหมคะ ความมืด ความมืดของจิตใจ ความดำมืด นะ ความใจดำนะคะของเขา ที่แทงเราข้างหลัง ที่ทำให้เราเหนื่อย ที่ความรักที่มันเคยเติมเต็ม ความสุขเนี่ยต้องเลือนหายไปเพราะการกระทำของเขา มีคนเสียใจ พระอาทิตย์เกิดหมายถึงว่าแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วในใจเขา ตอนนี้ไม่มีใครสำคัญเท่าคุณ อันนี้คือบ้าน คือครอบครัว คือความรักที่มั่นคง คือสิ่งที่คุณทุ่มเท หรือคุณกับเขาผูกพันกัน นะคะ จัสติกนะคะ ถ้าเขาตัดสินใจผิด เขาเลือกทางผิด ตอนนี้ถ้ามีปัญหาความขัดแย้งไม่เข้าใจ เขาก็อยากคุยกับคุณด้วยเหตุผล นะ อยากกลับมาเคลียร์นะคะ ความสัมพันธ์นะ อยากให้ความรักความยุติธรรมกับคุณ ที่ผ่านมาเขาทำร้ายจิตใจคุณ เขาเป็นคนรัก เป็นแฟน เป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ ตอนนี้ใจลึกๆอ่ะ อยากกลับมาซื่อสัตย์กับคุณ อยากกลับมาเคลียร์ปัญหานะคะ ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างคือเลือกคุณ ตรงนี้นะคะ ไพ่ตีคู่มา หมอมินว่าคนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากเลยนะ เหมือนคนที่ขาดคุณไม่ได้ ถ้าคุณกับเขาหายไปช่วงนี้มีคนที่คิดถึงคุณมาก และขาดคุณไม่ได้ตรงนี้นะคะ มาดูใบต่อมานะ The Temperance นะ หมอมินว่า เขารู้ตัวนะว่าคุณสำคัญมาก คุณแตกต่างกับคนอื่น หรือคุณเข้ามา balance จิตใจเขา เห็นไหมคะ เนี่ยทำให้เขารู้ว่านะคะ มันถ้าเป็นพวกคิงถือไม้เท้าบางทีบางอย่างที่เขาทำมันสุดโต่งเกินไป นะคุณเข้ามา balance จิตใจเขาหรือ ไพ่เนี่ยถ้าคุณเคย take action ไพ่เนี่ยคือไพ่ action นะคะ นะไม้เท้าคือธาตุไฟเนี่ยคือ take action เสมอติดต่อสื่อสารเข้าไปเขาหายไปคุณก็ติดต่อแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเขาอาจจะคิดว่าคุณเปลี่ยนไปหรือเปล่าคุณไม่เหมือนเดิมไหม นะ ถ้าจะถามนะคะเราไม่เหมือนเดิมยังไงแม่หมอว่าใช่ไงเราเคยทุ่มเทเราเคยใส่ใจแล้ว แต่ได้กลับมาคือเราเหนื่อยเราโดนแทงข้างหลังเราโดนคนที่โกหกเรา เราเหนื่อยนะคะตรงนี้เราอยากได้การเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ Wheel of Fortune เขายังเชื่อนะคะอันนี้กงล้อโชคชะตาดาวพฤหัสหรือคนเกิดวันพฤหัส เขายังคิดว่าคุณคือใช่สำหรับเขาอยู่หรือบางคนมีปัญหาอะไรกัน บางคนเป็นเรื่องหนึ่งความแตกต่างกันไหมคะอายุ ทัศนคติไหมการใช้ชีวิตหน้าตาทางสังคมต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกัน แต่แม่หมอว่าบางสิ่งบางอย่าง เรารักกันได้ด้วยความต่างนะคะบางอย่างนะคะตรงนี้ ถ้าไกลกันคนเรายังข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกันเลยอายุนะคะมันขึ้นอยู่กับความเข้าใจถ้าทัศนคติแม่หมอว่าก็ต้องปรับจูนเข้าหากัน บางอย่างนะคะตรงนี้แน่นอนนะคนคนนี้อยากกลับมาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น เคลียร์ปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่มันค้างไว้คาใจหรือที่เขาปล่อยประเด็นไป นะหรืออะไรที่ตัดสินใจผิดพลาดที่มันทำให้ต้องจบกันไปนี่แม่หมอว่าเขาอยากกลับมาเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น นะไม่มีคุณอยู่ไม่ได้นะคะแม่หมอว่าคนนี้รู้สึกว่าขาดคุณไม่ได้ไพ่ตีคู่มา เขาอยากทักทายคุณนะบางคนคุยกับคนอายุน้อยทางไกลทางออนไลน์ไหม นะคะหรือคนละจังหวัดคนไกลอะค่ะคนละประเทศอย่างเงี้ยหรืออยู่ใกล้มันก็เหมือนไกลถ้าความสัมพันธ์นี้ต่างคนต่างเหมือนห่างเหินไป ตรงนี้เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะมันอึดอัด เขาก็คงคิดว่า คุณตัดเขาไปหรือเปล่าถ้าความรักนี้คุณเป็นฝ่าย take action มาก่อนมาเสมอ ตาอาทำตลอดนะคะตรงนี้แต่ถ้าคุณเลือกที่จะนิ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคุณมีเหตุผลของคุณนะคุณเหนื่อยมาหมดแล้วคุณอยากได้ความรักความยุติธรรม ถือดาบในมือคุณต้องการความชัดเจน ตรงนี้นะคะเขาอาจจะกำลังคิดว่าที่คุณเฉยชานิ่งไปเนี่ย นะคุณตัดเขาไปหรือเปล่าทำไมคุณใจแข็งจัง หรือคุณไม่เอาเขาแล้ว นะแน่นอนล่ะใบนี้อาจจะเป็นที่เขาคิดนะคะว่าที่คุณหายไปหรือนิ่งเหมือนกันเป็นเพราะว่าคุณตัดเขาไปแล้วหรือเปล่าหรือถ้าเขาอยากกลับเข้ามาเขากลัวคุณไม่เอาค่ะใบนี้ นะเพราะว่าเขาทำพังไว้ บางท่านไปรับรู้อะไรบางอย่างไปจับได้ไปโป๊แตกที่เขาไม่ซื่อสัตย์กับเราก็ได้ไม่ว่าด้วยที่เขา นะคะ เผลอใจด้วยอารมณ์ที่ลุ่มหลงก็ได้นะคะตรงนี้ นะ The Tower แต่มันก็เกิดขึ้นก็คือใจพังความรู้สึกพัง นะตรงนี้หรือบางท่านไปจับได้โป๊แตกอย่างที่หมอพูดบางคนนี่ทะเลาะกันเลยนะคะ เนี่ยทะเลาะกันใหญ่โตแล้วต่างคนห่างมาต่างคนต่างคิดถึงกัน รออีกฝั่งนึงทักทายไปเพราะว่าด้วยลักษณะที่ต่างคนต่างนิ่งนะคะอย่าลืมว่าไพ่ถือไม้เท้าทั้งคู่นี่เป็นคนเก่งเหมือนกันถ้าไม่เคยยอมลงให้กันมันก็จะพังนะคะ แม่หมอว่าเขาคิดมากนะคิดเรื่องคุณหรือเขากลัวคุณเครียด กลัวคุณคิดมากถ้าเป็นเรื่องอะไรก็ตามถ้าจะคุยตอนนี้กลัวคุณคิดมากอะนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาทำมันพังอะนะอยากคุยนะคะแต่ว่าต้องเก็บไว้อะหรือตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณอย่างหนักเครียดเรื่องราวที่มันเป็นไปแหละคิดอย่างหนัก ถ้าคนที่ไม่ได้นึกถึงเราถ้าไม่ได้อยากกลับเข้ามาหรือถ้ามีประเด็นแล้วไม่คิดมากเนี่ย แปลว่าเขาไม่มีใจนะแต่เนี้ยเขามีใจเขาคิดถึงไม่ว่าจะทำผิดก็ตามนะคะแต่แน่นอนละค่ะทำผิดไปแล้วไม่คิดนะคะตอนทำไม่คิดแต่พอความผิดมันสำเร็จไปแล้วนะคะตรงนี้เนาะกลับคิดเยอะคิดมากเพราะกลัวเสียคุณไปกลัวคุณตัดเขาไป นะ ตรงนี้กลัวคุณเปลี่ยนไป ตรงนี้นะคะเขาเครียดมากนะตรงนี้ นะเขายังคงหวงแหนคุณอยู่นะคะใจลึกๆเนี่ยไพ่ตรงนี้เดทออกมาบางท่านการนิ่งห่างกันไปแปลว่าจบหรือไม่คุยกันช่วงนี้เขาอาจจะคิดไปไกลว่าคุณจบแล้วคุณเปลี่ยนไป แต่ถ้าเรื่องนี้มันจบมานานแล้วแม่หมอว่าความสัมพันธ์นี้ชีวิตเขาพังนะคะ เขาคิดถึงคุณมากเลยตอนนี้อยากกลับเข้ามาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ นะคะ เนี่ยอยากกลับเข้ามานะคะทำให้เป็นลักษณะที่มีความรักความผูกพันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแต่ก็ไม่กล้า ตรงนี้นะเพราะว่าเขาเคยทำพังนี่แหละแล้วคนนี้ก็ฟอร์มเยอะด้วยเจ็บแต่เก็บความรู้สึกนะเจ็บแต่เก็บอาการคิดมากด้วยคนคนนี้นะคะรอนะแม่บอกว่าคนนี้ไม่ได้หายไปไหนช่วงนี้สืบส่องเสพติดการสืบสันส่องคุณคิดถึงคุณ นะคะตรงนี้ บางท่านบอกว่าบล็อกกันไปแล้วหมอจะส่องได้ยังไงนะคะตรงนี้ทำ ID ใหม่มาส่องก็ได้หรือ2ความหมายของหมอมินอยากจะบอกว่าไม่ใช่เขาหายไปแล้วเขาหายไปเลยเขาไม่อยากรู้เรื่องราวของคุณคือเขาอาจจะเสิร์ชหาคุณอยู่เจอหรือเปล่าไม่รู้แต่คืออยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณนะคะแล้วก็มาเครียดเนี่ยคิดมากเนี่ย นะคะคิดเยอะเนี่ย The Chariot เขานึกถึงการเดินทางคนคนนี้อยากเดินทางมาเจอคุณนะถ้าเขารู้จักบ้านช่อง นะก็คือ นะคะ อยากเดินหน้ากับคุณนะคะอยากกระตือรือร้นความสัมพันธ์ถ้าคุณเป็นฝ่ายนิ่งเงียบ อยาก take action ในความสัมพันธ์แต่ต้องรอเวลารอโอกาสจังหวะเพราะว่าถ้าเรื่องมันเพิ่งเกิด นะกลัวคุณคิดมากหรือกลัวคุณเครียดหรือกลัวมันมีประเด็นขึ้นอีกนะคะตรงนี้แต่ถ้าเป็นประเด็นนั้นแล้วแม่หมอก็บอกเลยคนนี้อยากกลับเข้ามาแล้วก็คิดมากเพราะสิ่งที่เขาทำ เขาทำพังนะคะเขาก็เลยยิ่งต้องคิดมากสิ่งที่เขาทำมันหนักกับคุณทำให้คุณแบกทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้อยากกลับเข้ามาให้ความรักความซื่อสัตย์กับคุณ ได้แต่ภาวนาให้โชคชะตาหมุนกลับมานะคะตรงนี้ ที่ผ่านมานะคะหมอว่าความรักความสัมพันธ์นี้มีคนที่เป็นคนที่ให้มาตลอดส่วนคนที่รับก็รับตลอด เขาต้องเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้และผู้รับพอๆกันบ้างหรือเสียสละเพื่อเราบ้างเพราะเราทำมาเยอะแล้ว นะคะตรงนี้คุณบางท่าน support แม้กระทั่งเงินทองนะคะดูแลใส่ใจมากๆเขาคิดว่าคุณดีนะ แต่เขาทำพังเองนะคะเขาอยาก take action ในความสัมพันธ์นี้แล้ว ตอนนี้นิ่งมากเลยค่ะ ความสัมพันธ์คุณน่าจะนิ่งแล้ว ถ้าเขาอยากบอกล่ะคะส่องใจไปแล้วเขาอยากบอกอะไรนะคะ ที่ผ่านมาเขาไม่ได้ใส่ใจคุณ เขาอาจจะไปโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงานหรือหน้าที่การรับผิดชอบของเขา หรือไพ่ใบนี้นะคะ ตรงนี้ นะคะ เป็นรูปพวกเสือพวกสิงโตอยู่ตรงนี้ คนนี้ค่อนข้างมีอีโก้นะคะ และเย่อหยิ่ง แถมฟอร์มเยอะมากนะ ปากแข็งด้วย นะ ที่ผ่านมาแม่หมอว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีกิจการหรือมีภาระต้องรับผิดชอบ นะคะ เกี่ยวกับครอบครัวบางสิ่งบางอย่าง บางคนมีคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณนะคะ บางท่านเป็นเรื่องคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้อง นะคะ เพื่อนฝูงหรือแม้แต่ถ้ามีลูกติดก็มีส่วน นะ ตรงนี้หรือตัวเขานี่แหละค่ะ ตอนนี้แน่นอนล่ะ แบกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย แม่หมอว่าตอนนี้เขาไม่อยากได้อะไรละ เขาอยากได้คุณคนเดียวเนี่ยถือไว้คุณอย่างเดียวเลย เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณมากๆนะคะ หัวข้อนี้ข้อความจากคนที่ห่างหายกันไปเนี่ย เขาอยากบอกอะไรอยากบอกว่าเขาคิดถึงคุณมากเลย อึดอัดกดดันมากๆ เขาอยากคุยกับคุณนะคะ แปดไม้เท้าอยากพูดอยากคุยกับคุณมากๆเลย ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าเบื่อ นะคะ เขาไม่อยากให้ความรักนี้คุณกับเขาห่างกันไปเทกันไปหรือเปล่า หรือที่ผ่านมานะเขาไม่เคยใส่ใจคุณ ไม่ว่าคุณหยิบยื่นอะไรให้ เพราะว่าเขามีตัวเลือกไหม นะคะ หรือเขาเมินเมินเขาไม่ได้สนใจ แต่ตอนนี้นะคะ อยากได้ถ้วยนี้ละ อะไรก็ตามที่มันผิดพลาดเขาอยากบอกคุณว่าเขาขอโทษ เขารู้สึกผิดและเขาเสียใจมากๆ ทุกวันนี้เขายังมองถ้วยที่มันล้มมันพังอยู่เลย เขาก็มีคนมานะคะ แต่เขาไม่อยากได้ใครละ ที่ผ่านมาน่าจะเป็นตัวคุณที่เคย คิดถึงเขาใส่ใจเขามากๆ แต่เขากลับเพิกเฉย แต่ตอนนี้เขากลับกลายเป็นคนที่เสียใจที่สุด นะคะตรงนี้นั่นแหละเรื่องราวบางท่านเนี่ยเป็นเรื่องคนหมู่มากมาวุ่นวาย นะคะ ให้มีปัญหาประเด็นกันมาที่แม่หมอพูดไปแล้ว หรือคุณทั้งคู่คิดไปคนละทางเข้าใจเป็นคนละอย่าง หรือตัวเขาต้องการเป็นอิสระ อยากไปทำอะไรตามใจตัวเองคำว่าทำอะไรตามใจตัวเองคือทำหมดนะคะทุกคนมีเราก็อยากมีคุยคนใหม่ ไปกินเที่ยวเล่นดื่มหรืออะไรที่ทำตามใจตัวเองนอกขอบเขต ตอนนี้ก็ได้ตามใจแล้วนะคะ แต่ตอนนี้กับตัวเขาเป็นคนที่เสียดายเสียใจกับโหยหาคุณอยากคุยกับคุณอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อยากกลับมามีตัวตน ถ้าบางท่านเป็นประเด็นนี้นะคะ เขากลัวคุณใจแข็งมากๆ คุณใจแข็งอ่ะ คุณตัดเข้าไป กลัวคุณไม่เอา นะคะ ตรงนี้ได้ด้วย หรือที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเรื่องคำพูดไหมนะคะ ความเฉยเมยความเย็นชาของเขาไม่เขาน้อยใจนะคะไพ่ใบนี้ รู้สึกเสียใจน้อยใจในสิ่งที่มันผ่านมา เขายังมองภาพคุณอยู่เลย อยากพูดอยากคุยถามข่าวถามข่าวจากคุณ ถ้าเขาทำให้คุณเสียใจตอนนี้เขาได้รับกรรมแล้วนะคะ กรรมในการกระทำเขา judgment คือมันจบมันสิ้นแล้ว ตอนนี้เขาก็ได้รับผลการกระทำไม่ว่าแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดที่เขาพูดต่อคุณ ไม่ให้ค่าคุณ หรือแม้แต่การกระทำที่เขาไม่ซื่อสัตย์ เขาก็ได้รับบทเรียน ในการกระทำของเขา เห็นไหมคะเทพเจ้ากาเบียนเป่าแต่อยากให้คนฟื้นจากหลุมศพแปลว่าความรักนี้มันสิ้นสุดแล้วเขาอยากฟื้น อยากรื้อฟื้นกับคุณ คนนี้ไปไม่รอด แล้วอยากกลับมาถ้าบางท่านเป็นเรื่องนี้ นะคะ หรือเรื่องอะไรก็ตามที่เขาพูดจาไม่ดีคุณตอนนี้เขาก็ได้รับบทเรียนแล้วคุณเวลาคุณทำให้เขาเรียนรู้ว่า ไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้คุณเข้มแข็งมาก นะ เก็บปากของเขาเป็นอาวุธไว้กับตัวดีกว่า <laughs> นะคุณตัดได้อะไรประมาณนั้นนะคะเนี่ยแหละบทเรียนเขาเสียใจนะ เขาคิดถึงคุณมากเลยตอนนี้เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณมาก นะคะเขาไม่ได้ไปไหนนะคะตอนนี้คิดได้แล้วยังคิดถึงคุณอยู่ถ้าบางท่านมีเรื่องต้องหย่า แต่งงานกันแล้วมีเรื่องหย่าร้างนะคะแฮงแมนหัวทิ่มอันนี้คนนี้ไม่อยากหย่านะคะทุกคน จะยื้อคุณจะลื้อคุณจะยื้อไว้นั่นแหละเพราะว่าเขาไม่อยากหย่า เสียใจเสียใจคิดถึงคุณ บางคนอายุน้อยหรือบางท่านที่ถือเหรียญในมือตรงนี้นะความรักความสัมพันธ์นี้ ที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ชัดเจน นะมุ่งเน้นแต่เรื่องการเงินการงานการประสบความสำเร็จตรงนี้นะคะแม่หมอว่าถ้าเจอแบบนี้ก็ต้องปล่อยเขาไปให้เขาไปเรียนรู้เองนะคะ ตรงนี้ นะความสัมพันธ์ที่ไม่เติบโตเขาอาจจะอยากจะเติบโตก็ได้ดูซันคนเกิดวันอาทิตย์คุณเป็นแสงสว่างคุณคือความสุขของเขา เขาอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ถ้าคนที่นิ่งเงียบไปแม่หมอว่าใจเขาไม่ได้นิ่งเงียบนะ ส่องคุณวุ่นวายใจเครียดคิดถึงคุณมากๆทุกเศร้าแต่เรื่องของคุณ นะคะคุณเป็นรักที่อบอุ่นที่เขาอยากกลับมาเขาจะมายอมลงให้คุณ ยอมศิโรราบคุณคนเดียว ตรงนี้นะคะ นะแม่หมอว่าเขาจะพยายามรวบรวมความกล้าทุกสิ่งทุกอย่างเพราะทำคุณไว้เยอะหรือบางคนรอการสื่อสารจากคุณเพราะไม่กล้า นะแต่แน่นอนล่ะค่ะแม่หมอว่าถ้าเขาต้องการคุณถ้าเขารู้สึกผิดและสำนึกได้เขาต้องติดต่อมานะแล้วขอโทษแล้วที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ขอโทษอย่างเดียว เขาต้องรู้ว่าตัวเองผิดแล้วเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองการจะแก้กรรมได้หมายถึงปัจจุบันแม่หมอหมายถึงปัจจุบันนะคะ ถ้าทำผิดไปแล้วหนึ่งคนคนนั้นจะแก้กรรมกรรมหมายถึงการกระทำตัวเองได้ ต้องแก้ที่นิสัยตัวเองนะก่อนอื่นต้องรู้ตัวเองก่อนว่าผิดอะไร แล้วแก้ไขซะไม่ใช่แก้ตัวนะแก้ไขถ้าเขาอยากมีคุณ นะบางคนคุยกับพ่อม่ายแม่ม่ายเขารักคุณ นะทุกคนไพ่มันคือลักษณะนี้ถ้าท่านใดตรงจริตกับคลิปหมอนะคะตรงนี้ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมคลิป random ของหมอมิน ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID Line แม่หมออยู่ใต้คลิปนี้ค่าดูแม่หมอก็พิมพ์ทิ้งไว้นะคะตรงนี้นะ ดูดวงอ่านรายละเอียดนิดนึงสำหรับคนที่พร้อมรอคิวได้ รอคิว 1-2 วันนะคะเร็วสุดแล้ว นะจองต้องพร้อมโอนโอนจองล่วงหน้านะเพื่อรอคิวดูดวงและที่สำคัญต้องพร้อมรอดูดวงตามวันเวลาที่นัดหมายนะทุกคนถ้านัดหมายเวลาไหนสมมตินัดหมายหมอ 15 นาฬิกา คุณต้องพร้อมรอดูดวงตามเวลาที่นัดหมายนะคะ ตรงนี้เราจะได้ไม่เสียเวลากันละกันเพราะแม่หมอทั้งทำคลิปไปทำอย่างอื่นด้วย นะคะตรงนี้ไม่ใช่อยู่ๆคุณหายไป ตรงนี้คุณอ่านรายละเอียดนะคะถ้าคุณหายไป นะโดยที่ไม่บอกกล่าวล่วงหน้าหลายชั่วโมงแม่หมอคือถือว่าคุณสละสิทธิ์เพราะว่าแม่หมอมารอดูดวงให้คุณ นะคะตรงนี้มีแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีค่ะ